สุขสบายดีพี่น้องเอ้ยย่ำค่ำๆนี่ละ <laughs> ย่ำค่ำๆนี่พี่น้องเนาะ หลังจากว่าได้ซ้อมเพลงแล้ว เตรียมที่จะไลฟ์สด วันที่กลุ่มปิดวันที่20เนาะกับจันลอย แล้วก็สิให้พี่น้องไว้เบิ่งตู้ลำโพง ที่จะออกงานนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีผู้ที่เอามาซ่อมนำ ส่งมาแต่สวรรค์มาหาจันอึง ผู้นี้บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องจันอึงนี่เล่าบ่ธรรมดาเด้ รับซ่อมรับทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับวิชาการเป็นวิชาการพอดีเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งพี่น้องวันนี้ สุ
สุขสบายดีจ้าลัน
<laughs>
จารันชาแนล
เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่
ซ่อมตู้ให้ลูกค้า
โอ้ตู้เนาะเพิ่นจันอึงเพิ่นก็รับซ่อม
แม่นตู้
รับซ่อมพร้อม
นี่เป็นตู้ active
active บ่
แม่นตู้ active ตู้ active ก็คือมี
มีหยัง
power amp ติดไว้อยู่ในตัวเลย
โอ้มี power amp มีหยังครบชุดครบเซ็ต
แม่นเสียบไฟเสียบสัญญาณเข้าได้เลย
โอ้ได้เลยเห็นบ่
แม่น
ไอ้มิกเซอร์ก็อยู่ในนี่บ่
สะดวกดี ก็เป็นได้น้อยหนึง เสียบไม่ตรงนี่เว้าได้เลยสบาย
โอ้
ก็ต้องมีมิกเซอร์อีกชุดหนึ่งคันสิเปิดเพลงร้องคาราโอเกะก็ได้
โอ้น่าสนใจเนาะ
แม่น
ตู้นั่นนี่ก็ได้เหมาะแก่การเอาไว้ในห้อง
แม่น
ในห้อง
อ่ะความหูวันละคำวันละคำ
โอเค
ตู้ active
ตู้ active
คือมี power amp อยู่ในตัว
มี power amp
ถ้าตู้ passive ก็คือบ่มี power amp มีแต่ดอกกับตู้
โอ้
กับ network ต้องมี power amp แยก passive หมายถึงบ่มี power amp เป็นแค่ตู้กับดอก
โอ้เดี๋ยวข้อมูลพี่น้องข้อมูล
แล้วก็ตู้ active active ก็คือแบบมันมีในตัวเองจบโดยตัวเอง
ครบทุกอย่าง
power amp ในตัวแม่น
ตู้รุ่นนี้หันใส่งานหยังนี่
เกี่ยวกับมันก็เป็นงานฟังเพลงบรรเลงก็ได้นะ มันมีขา
โอ้เสียบได้
แม่นเสียบได้นอนได้แงนขึ้นประมาณ 40 องศา
เฮ็ดตู้มิเตอร์หน้าห้านได้
สบายเลย
โอ้
คมชัดเลย
เขานี่เนาะ
มันเป็นดอกมันเป็น coaxial เสียงแหลมออกมาตรงกลาง เสียงออกมามันคือ linear phase กว่ากัน นะ
อ๋อนี่แหละพี่น้องข้อมูลพี่น้องข้อมูลเล็กๆน้อยๆเก็ตเล็กๆน้อยๆจากจานนึง เพิ่นแนะนำ เกี่ยวกับใส่ตู้
บ่เห็นเดี๋ยวไปหา ตอนนี้สงสัยน่าจะ เสียงแหลมมีปัญหานะ
โอ้เสียง
เวลาเราแห้งมันสิคอคอแก๊กเช็ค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 
โอ้เนี่ยเนาะมันแตกเนาะ
ก๊อกแก๊กเดี๋ยวตรวจเบิ่งดอกลำโพงกัน น่าจะเป็นที่ดอก
อ่ะโอเคพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง อยู่ในนี่กับวิชาการเพิ่นก็เรียบร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างคือจารย์อึง บ่ว่าแต่เล่นดนตรีนี่เพิ่นส่งมาแต่สวรรค์หน่วยนี่ ร้านอาหารทองรอนะพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาให้จารย์อึงซ่อมหมองที่ว่าจารย์อึงไป mix เสียง หรือว่าไป อยู่ในหันละเป็นไอ้วิชาการอยู่ในหันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่ก็จารย์ลีมือคีย์บอร์ดกำลังมาเฮียนพี่น้อง
ไม่ใช่ไม่
เฮียนซ่อมตู้พี่น้องจารย์ลีก็ได้
ยังคีย์บอร์ด
พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นมาก็มาหาจังคอยเบิ่งวันนี้ วิธีแกะพี่น้อง แกะไอ้บำรุงรักษา
แกะซ่อม
แกะซ่อมคือแกะซ่อมนะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขันน็อต คันบ่ขันน็อตก็สิออกบ่ได้ <laughs> แต้วแววพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้องเพิ่นม้างออกมาแล้วบัดนี้ เบิ่งอย่าไป ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ หลังจากม้างออกมาแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ โอ้ ประมาณนี้
พี่อ้ายก็อยากเบิ่งคือกัน
ฮะ มีพี่อ้าย มีพี่อ้ายผมบ่
มีพี่น้องก็ต้องมีพี่อ้ายเนาะ
เออ พี่อ้ายเนาะ พี่เอื้อยเด้ซั่นบ่มีบ่ <laughs> สิอยู่ประมาณนี้เนาะ โอ้ เริ่มไขออกมา เริ่มเขย่าขยายออกมา นี่แหละพี่น้อง อยู่ข้างในมันเด้ เครื่องในมันเป็นอะไรบัดนี้
ก็สิตู้แหลมติดอยู่ตรง
โอ้
ตู้แหลม
โอ้ มีตู้แหลมติดอยู่ข้างในกลางเนาะ ถอดออกได้ อาการแบบนี้เป็นอยู่ที่ดอกเนาะ อยู่ที่ปาก อาการแบบนี้ เบิ่งเข้ามาเบิ่งเครื่องในมันบัดนี้ เป็นหยังแน่ เบิ่ง บัดมีหยังแน่อยู่ในนี้ ให้พี่
มีผ้าห่ม ผ้าห่มก็มี
ต้องไขเบิ่งเด้ อยากฮู้
อย่าไปดึงงอมัน เขายิงอะ
ใส่เลย โอ้ แอมป์ต้องอยู่ข้างนี้นี่ แอมป์คือแอมป์นี่พี่น้องตัวนี้
พาวเวอร์
พาวเวอร์มันอยู่นี่ พาวเวอร์มันอยู่ประมาณนี้
มีพัดลมนำนี่
โอ้ ระบายความร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ไป นำเบิ่งปากมัน
มีกาว
ใส่กาวบ่ อาการของไอ้เสียงแหลมเนาะ
ปากมันก็ยี่ห้ออัน
อาการแบบนี้มันเกิดจากหยังจ๊ะ
เปิดแรงเกิน
โอ้ มันดังบ่ท่อหมู่ว่าซั่นเถาะ ฮู้เลยพี่น้อง สาเหตุของมันก็คือ มันขาด <laughs> ข้อมันขาด ข้อตัวนี้เนาะ ตัวลุ่มนี่ เสียงแหลมถือว่าบ่มีปัญหา
รอดไป ถือว่ารอดไป
ผมสิบ่ขาดเครื่องบ่เฮ้ย เอานะพี่น้อง จากเบิ่งตู้ข้างใน เป็นตู้ไอ้หน้าเวที แต่มาเบิ่งตู้ซัพพอร์ตของแท้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ตู้นะพี่น้องเด้อ บ่แม่นอันอื่นเด้อ บ่แม่นภูเขาเด้นี่ <laughs> มันปกไว้พุ่นละ ยาวจนฮอดพุ่นละพี่น้อง มันเตรียมออกงานว่าสิได้ไปงานแก่งกอก วันที่ 26 27 นี่ล่ะ สิจะถึงนี่ล่ะ หลังไลฟ์สดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ไปออกงานใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เตรียมตู้เตรียมครบเบิดทุกอย่างพี่น้อง คอนวอยเขาก็มาเตรียมตู้ เตรียมที่จะออกงานนะพี่น้องเนาะ ก็ฝากติดตามคือเก่าเลยพี่น้อง FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อซอยเชียร์ซอย แชร์ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากแชร์เด้อฝากไลค์ฝากแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ช่องจ่าล้านนาลามเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเวทีไลฟ์สดก็เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ 80% ยังเหลืออีกตู้ เครื่องเสียง 10% แล้วก็ตกแต่งอีก 10% ก็สิได้ 100% เนาะพี่น้องเนาะวันที่20ไลฟ์สด ก็อยู่ประมาณนี้แหละ ก็เตรียมเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ซ้อมใหญ่ซ้อมหนักเขาเลยล่ะเพื่อให้พี่ให้น้องรับใส่พี่รับใส่น้อง แล้วพี่น้องเนาะให้มันสมราคาค่าบัตร <laughs> พี่น้องเนาะจังไดก็ได้ อ่ะพี่น้องสุดท้ายก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังละ ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน สุขกายสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ